JK โนสวัสดีค่ะ มาพร้อมกับแนะนำบ้านพร้อมที่ดินแปลงสวยนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะกำแพงรั้วหนาค่ะ สูง 2 เมตรจากระดับถนน เป็นที่ดินถมสูงแล้วน้ำไม่ท่วมด้วยนะคะ บ้านสวนพร้อมที่ดินขนาด 138 ตารางวาค่ะ บ้านสวนพื้นที่ใช้สอย 148 ตารางเมตรนะคะ มีโรงจอดรถจอดได้ถึง 5 คัน ทำเลดีเดินทางเข้าออกสะดวกค่ะ ราคา 1,890,000 บาท ค่าโอน แล้วแต่ตกลงกันนะคะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องครัว 1 โซนซักล้างนะคะ แถมแอร์ให้ 2 เครื่องค่ะ แถมปั๊มน้ำและถังเก็บน้ำให้ด้วยนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีผ้าม่าน มีเตาไฟฟ้า มีเครื่องดูดควัน บรรยากาศดีมากๆค่ะ อยู่ใกล้ตลาดโนนสูง 2.5 กิโลเมตรนะคะ สามารถที่จะสั่ง Delivery ได้ค่ะของเซเว่นโลตัสได้สบายเลยค่ะทุกท่าน มีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะคะ พิกัดอยู่โซนหนองตะไก้น้อย ซอยกลาโหม ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ ราคา 1,890,000 บาท พื้นที่ 138 ตารางวา พร้อมบ้านนะคะ สนใจจับจองหรือสนใจเข้านัดชม ติดต่อผู้ขายทักเข้าไปได้เลยตามช่องทางการติดต่อใต้คลิป JK โนเพียงแนะนำให้ชมกับข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น JK โนไม่ใช่ผู้ขายนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่อง JK โนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปบ้านและที่ดินแปลงสวยที่เราคัดสรรมาลงคลิปให้ท่านได้ชมกันทุกๆวันค่ะ